สวัสดีครับ หลังจากปี สองห้าหกสาม เป็นต้นมา หรือต้นปี สองห้าหกสี่ นะครับ Flash นะครับ Adobe ก็ได้ทำการยุติบทบาทนะครับ การแสดงผล Flash บนเบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าบนเว็บนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาแก้ปัญหานี้นะครับ ให้เว็บของเราเนี่ยแสดงแฟลชหรือว่าเล่นแฟลชได้เหมือนเดิมนะครับ มีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ปัญหากันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราเปิดเว็บขึ้นมานะครับ นี่คือเว็บที่เราเรามีแฟลชอยู่นะครับ มันก็จะโชว์แบบนี้นะครับทำยังไงก็เล่นไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ ให้ท่านเอาลิงก์นะครับมาวางบนเบราว์เซอร์นะครับ กด Enter ครับ จากนั้นนะครับให้ท่านทำการดาวน์โหลดนะครับ Flash Player สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับดาวน์โหลดมาที่เครื่องของเรานะครับ กดดาวน์โหลดนะครับผมก็จะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ เป็นไฟล์ WinRAR นะครับ กด Save ครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะทำการแตกไฟล์นะครับเอาไปไว้ที่เดสก์ท็อปเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะฮะโอเคนะครับ ผมจะไปที่ไฟล์ที่ผมแตกเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็จะเห็นอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือการทำให้แฟลชเล่นได้บน Firefox นะครับ แล้วก็เล่นได้บน Google Chrome นะครับ แล้วก็มี Uninstall Flash Player นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราเคยมีแฟลชอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการ uninstall ตัวเดิมออกก่อนนะครับ โดยการรันตัวนี้เลยนะครับดับเบิลคลิกเลยนะครับ กด Yes ไปนะครับ แล้วก็กด uninstall นะครับให้มัน clean ไปซะก่อนนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ก็บอก done นะครับ จากนั้นนะครับอ่ะมันเปิดอะไรไปก็ไม่ต้องสนใจหรอกนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ Flash Player สามสิบสอง อะไร Google Chrome ตัวนี้นะครับผมจะเน้นไปที่ Chrome นะครับ ให้ทำการคลิกเมาส์ขวาขึ้นมานะครับใช้วิธีการคลิกขวาแล้วก็ให้ run as administrator นะครับ ให้เลือกวิธีนี้นะครับ คลิกครับ จากนั้นตอบ yes ครับอ่าเสร็จแล้วก็ติ๊กไปที่ I have read นะครับ and agree นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งครับ กด install ครับอ่าเรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะมีอยู่ สาม ตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกตัวล่างสุดเลยก็คือ never check for update นะครับ ก็คือไม่ต้องไป check for update นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ done ครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ step ที่ หนึ่ง ก็คือการติดตั้งตัว Flash Player ตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้เล่นได้บน Chrome นะครับ เมื่อทำตัวนี้เสร็จนะครับ ให้เราไปที่ Drive C นะครับทำต่อเลยนะครับ step ที่สองนะครับ ไปที่ Drive C นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Windows นะครับ ตรงนี้นะครับ Windows ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นไปที่นะครับไล่ไปหาตัว S System สามสิบสอง นะครับ System อ่าเจอแล้วนะครับ System สามสิบสอง นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ System สามสิบสอง นะครับ จากนั้นเลื่อนไปหาตัว M นะฮะเลื่อนลงมานะครับ H I J K L M R M นะครับ ก็จะเห็น Macro นะฮะ Macromed เนี่ยตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Macro นะฮะ Macro นะฮะ เสร็จแล้วก็จะเห็น สอง โฟลเดอร์คือ Flash กับ Temp นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Flash นะครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้นะครับ Copy นะฮะตัวนี้นะครับ Pep Flash นะฮะ Player หกสิบสี่ขีดสามสิบสอง นะครับ แล้วก็นามสกุลเป็น .dll นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้คลิกเมาส์ขวาทำการ Copy นะครับ โอเคนะครับ เมื่อ Copy ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า สเต็ปต่อไปคือสเต็ปที่สามนะครับ ได้ตัวนี้แล้วนะฮะ มาตรงนี้ครับ การ Search นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็นะครับพิมพ์ Search นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาก่อนนะฮะ เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับเอ่อ local นะฮะ local L O C A L นะครับ local แล้วก็ app data นะครับ A double P D A T A app data นะครับ แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ local app data นะครับ แล้วก็เอาเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เอาได้พิมพ์ใหม่นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์นะฮะ local นะฮะ app data แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะพิมพ์เสร็จกด enter ได้เลยครับอ่ากด enter ได้เลยนะครับ เมื่อกด enter เสร็จนะครับอ่าเราก็จะเริ่มนะครับไล่เข้าไปสู่นะครับโฟลเดอร์ที่ที่เราจะต้องไปแก้ไขนะครับ เริ่มจากหาคำว่า Google ก่อนนะครับ เลื่อนลงมาครับ หา Google อ่าเจอแล้วนะครับ FileZilla Google เห็นไหมครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ Google ครับอ่าไปทีละสเต็ปนะครับ จากนั้นไปที่ Chrome ครับ สเต็ปที่สองนะครับอ่าดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Chrome นะครับ จากนั้นนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปใน User Data ครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นนะครับมาตรงนี้ครับตัว P ตัว P นะฮะ Pepper Flash นะฮะดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Pepper Flash นะฮะดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็จะเห็นโฟลเดอร์ สามสิบสอง นะครับจุดศูนย์ศูนย์สี่หกห้า ดับเบิลคลิกเข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะครับ จากนั้นเราจะเห็นไฟล์นี้นะครับชื่อคล้ายๆกันเลยเนาะให้เราทำการวางนะครับ คลิกขวา paste นะครับที่เรา copy มาอ่าเห็นไหมครับ เราจะได้ สอง ไฟล์แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อตัวนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อตัวนี้เป็นชื่อนี้แล้วก็ลบตัวนี้ออกนะครับ วิธีการนะทำยังไงนะ ให้ทำการนะครับ copy ตัวนี้ไว้ก่อนเนาะอ่า copy นะครับอ่า copy ทั้งหมดเลยก็ได้ ทั้งทั้งชื่อไฟล์และนามสกุลนะครับ คลิกขวา copy อ่าอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะฮะ Ctrl C ก็ได้นะนะ Copy อ่ะเมื่อกี้ผมไปเผลอ cut นะครับโทษที Copy นะฮะ Copy เสร็จทำไงนะครับ ลบทิ้งได้เลยครับตัวนี้ครับ คลิกอ่า delete นะฮะ Copy เสร็จแล้วก็ delete ทิ้งได้เลยนะฮะอ่า delete นะฮะเสร็จแล้วเราก็ rename นะครับตัวนี้นะครับ rename ตัวที่เราก๊อปมาเนาะอ่าคลิกนะครับอ่าลบออกก่อนก็ได้ แล้วก็ Ctrl V ง่ายสุดนะครับ ปังโอเคนะครับ เราก็จะมีการเปลี่ยนชื่อที่เราก๊อปมานะครับ เป็นชื่อเดิมที่มีอยู่ก็เป็นนะ webflashplayer.dll ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ step นี้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเราได้ทำการแก้ไขตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทดสอบนะครับที่เว็บของเราละนะฮะหลังจากที่แก้แบบนี้นะครับผมก็จะมาที่เว็บนะครับที่เรานะฮะจะทำการเล่นแฟลชตัวนี้นะครับ ซึ่งนะฮะถ้านะครับผมจะลอง refresh ดูก่อนก็แล้วกันนะครับอ่ามันก็จะขึ้นตอนนี้ขึ้นมานะฮะถ้าใครยังไม่เปิดนะครับ ถ้าใครยังไม่เปิดตัว Flash Player สำหรับเบราว์เซอร์นะครับให้มันเล่นได้เนี่ยต้องทำแบบนี้นะครับ มาตรงนี้ก่อนนะฮะมาที่ สาม จุดขวามือบนนะครับของ Chrome นะฮะแล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ เพื่อเราจะอนุญาตให้มันเล่นแฟลชได้พูดง่ายๆนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ มาตรงนี้นะครับ การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์ก่อนนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนเห็นตรงนี้นะครับ เห็นคำว่า Flash เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าบล็อกไม่ให้เว็บไซต์เรียกใช้ Flash นะฮะ ให้เราคลิกเข้ามานะครับ และให้ทำการเปิดก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิด อ่า เปิดให้ถามก่อนอย่างเงี้ยนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จก็โอเคละนะครับ จากนั้นเรามาที่ อ่า มาที่เว็บของเราที่มีแฟลชอยู่นะครับ อ่า ลอง refresh ดูใหม่ก็ได้นะครับ อ่า มันอาจจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เรียกใช้ตอนนี้ได้เลยนะครับ อ่า เราก็ต้องคลิกไปที่เรียกใช้ตอนนี้อย่างเงี้ยนะครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เปิดแฟลชได้แล้วนะครับ อ่า จากตอนแรกนะครับที่เปิดแฟลชไม่ได้นะตอนแรกที่เปิดแฟลชไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้อันนี้ไฟล์แฟลชที่ผมทำไว้นะครับ อยู่ในเว็บไซต์ apiwat dot com นะครับ slash computer นะครับ ก็เล่นได้แล้วเห็นไหมเยี่ยมเลยนะครับ เข้าเรียนเนื้อหาเห็นไหมครับใช้งานได้ยอดเยี่ยม
องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์
ทำงานได้เมื่ออย่างนะครับ pause play อะไรได้หมด
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์
อ่าเยี่ยมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการทำให้เบราว์เซอร์ของเรานะครับ สามารถที่จะเล่นแฟลชได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ในการพัฒนานะครับเว็บไซต์นะครับ หรือว่าการเรียนรู้นะครับ ใน Channel ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ พบกับเทคนิคดีๆนะครับ ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ จะได้พบกับคลิปสอนดีๆนะครับ สวัสดีครับ